ถามเบาๆแต่โคตรเจ็บนักร้องสาวฟาดกลับนิ่มๆปมเมาคาเวทีฟาดกลับแบบนิ่มๆจ้าปมนางเมาคาเวทีถือว่าเป็นอะไรที่ถูกพูดถึงกันหนักมากสำหรับเรื่องราวของนักร้องดังอย่างจ๊ะนงผณีที่ไปออกงานและร้องเพลงที่ร้านดังที่จังหวัดเชียงใหม่แถมในคอนเสิร์ตยังโชว์วะ แถมในคอนเสิร์ตยังโชว์วาดลวดลายจัดเต็มทั้งร้องและเต้นแบบสุดเหวี่ยงแต่อยู่ๆมีลูกค้ายื่นเหล้ามาให้ทางด้านของสาวจ๊ะดื่มซึ่งเป็นเหล้าสูตรดังของทางร้านนั่นเองซึ่งเธอก็กระโดดเข้าไปหลายแก้วจนสุดท้ายสาวจ๊ะเมาล่วงคาเวทีจนคนต้องหามลงเวทีจนได้ล่าสุดทางด้านของสาวจ๊ะก็ออกมาอัปเดตข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าทำไมต้องเมาทำไมต้องโน่นทำไมต้องนี่ถามกลับบ้างทำไมต้องเสือกคะถามเขาได้ถามเขาดีพอเขาถามกลับรับไม่ได้เฉยซึ่งพอมีการลงรูปไปก็มีชาวเน็ตมากดไลค์พร้อมมอบกำลังใจให้อย่างมากมาย